เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย จำ เรียบร้อยครับจมจนได้ครับ หืมไปโลดพระเจ้าก็ได้เลิกกระแท
เดี๋ยวพี่เอาด้ามลงก่อนเลยแป๊บนึงเอาด้ามลงก่อน
ตอนนี้คลองโซ่ครับผม มันขี้ลงไปวิชาน่ะ เอาเอาพร้อมเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดินก่อน อีกแล้วครับ จมครับ ได้อยู่ได้อยู่ สิยู่ก้นนะบ่เดี๋ยวนี้ บ่ นี่นี่ยามมันดึงมึงหมุนล้อมันตรงเนี่ยก้อนนี่
ใส่
เออไปมาเนี่ย ไปไป มาบ่ขึ้นอยู่บ้านเลยเฮ้ยไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปไปเฮ้ย สวัสดีครับ มื้อนี้กะมาเบิ่งทีมงาน เสี่ยแขกเพิ่น ถมสระครับ สระกะกว้างนะครับ พี่ครับเขตเก่ามันครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิให้แล้วใน มื้อนี้จักสิแล้วบ่แล้วครับแต่ก็เหลือนิดนึงครับเป็นงาน ทอยดินมานะครับ จาก พี่ครับ ทอยเองเลยครับคันน้อยเพิ่น ครับ คูโบต้า เอ็ม หกสอง เพิ่นครับ สายลุยคือเก่าครับ เอาถ้าเบิ่งผลงานเพิ่นครับผมเบิ่งคือสิบ่แล้วครับเพราะว่ามื้อนี้กะ เริ่มค่ำแล้ว รถเพิ่นกะเริ่มอยากติดครับลงมาเทไกลบ่ได้ อ่ารถไทยวัสดุรถแดงเพิ่นสิมาครับเดี๋ยวผมสิโบกรถให้เพิ่นครับ เอาตามเดียวแล้วเนาะสุเจ้า บักหนึ่งถอยมาบักหนึ่งเกตไป ไปลงหลายตรงนั้นมันสิจมแล้ว อย่าไปเล่นมันคักอะไรตรงนั้นมันสิจม พอแล้วละพอแล้วละ เพิ่นแต่งใส่ดำครับสำหรับรถหกล้อคันนี้ครับ เป็นรถแก่เข่าเพิ่นครับจริงๆครับรถแก่เข่าตอนใส่รถเกี่ยวเนาะครับ เกี่ยวเข่ามาเพิ่นก็เอาเทจากคันนี้ครับดำมันจะดำง่ายบาดนี้เพิ่นก็ เอามาถอยดินครับ แน่ตกตู้เลย เอ้ยลงนิ่มๆ เดี๋ยวมาเบิ่งแรง เอ็ม หกสองเพิ่นครับ อันนี้ก็รถช่างแขกคือเก้าครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ คูโบต้าตัวใหม่ของเสียแขกเพิ่นครับเพิ่นก็รับมารายงานนั่นแหละครับจนเก้าแล้ว เอาโซ่พลังเลย สร้างตีเป็นคนขับ ยังไม่มีการแต่งครับสำหรับคันนี้ก็ได้ เดิมๆครับ <laughs> น้อยมันถอยรถออกมาแล้วว่าแมคโครฮะ เออมันว่าแมคโครบีบแต่มันสิถอยรถได้บางหนักก็ได้ เฮ้ยครับจมเนี่ยโซเฟอร์ขับไปรถมันจมมึงเนื้อเป็นอะไร
พอบ่
ไปได้อยู่เฮ้ยพอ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  มันเริ่มอยากบวมมันเริ่มอยากบวมแล้ว เออ มาเบิ่งผลงานเบิ่งครับ สำหรับคูโบต้าแมคโครคันเล็กเอาเนี่ยเนาะครับกะ ในมือนึงที่เพิ่นลอกนะกะ ถือว่าไปได้หลายเติมอยู่ครับ ช่างแขก หรือว่าเสียแขก รับเหมา ถมที่ถมสระ โอ้เกาหัวงอกๆนะเจ้าของเพิ่นก็ได้ ครับควายเสิร์ฟครับ โอเคครับผม สำหรับ งาน ถอยดินถมสระของ เสี่ยแขกเพิ่นกะ บ่อนี่กะ คือสิสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับคือสิบ่จมครับกะถ่ายมาให้เบิ่งคร่าวๆเนาะครับว่างานเพิ่นกะ หลายอยู่ครับช่วงนี้รถกะเดี๋ยวสิไปขุดสระอีก สระหนึ่งครับเท่าที่ผมได้คุยนำเพิ่นแล้ว กะแล้วจากตัวนี้กะสิไปขุดสระครับสำหรับแมคโครคันเล็กของเฮาคูโบต้านี่เนาะครับ สำหรับบ่อนี่กะบ่มีหยังหลายแล้วครับกะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมครับบ่าวดงอินดี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันกับทีมงานเสี่ยแขกเพิ่นอีกครับผม โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ